ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
แบบบ้านริมน้ำสุดเจ๋งจากทั่วโลก ตามหลักฮวงจุ้ยของบ้านที่ทำเลดีแล้ว ตัวบ้านที่บริเวณด้านหน้าจะต้องอยู่ติดกับน้ำ และด้านหลังอยู่ติดกับภูเขา ซึ่งนอกจากจะเป็นบ้านที่ทำเลดีแล้ว รูปแบบของบ้านก็จะต้องมีความสวยงามไม่ซ้ำใคร ฉะนั้นในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูแบบบ้านริมน้ำสุดเจ๋งจากทั่วโลกกันค่ะหนึ่ง บ้านบนเสาริมทะเล The Pole House ผลงานของบริษัทสถาปนิกในประเทศออสเตรเลีย จริงๆแล้วเป็นการปรับปรุงจากกระท่อมตรวจการชายฝั่งเดิมที่ทั้งเก่าและผุพัง โดยทาง เอฟ ทู Architecture ได้ปรับเป็นบ้านแนว Contemporary ที่มีห้องนั่งเล่นหันหน้าออกสู่มหาสมุทรอันกว้างไกล โดยด้านที่หันออกสู่มหาสมุทรนั้นจะทำการล้อมด้วยผนังกระจก เพื่อเปิดให้สามารถมองเห็นธรรมชาติอันสวยงามที่โอบล้อมบริเวณบ้านเอาไว้ได้ สอง ตึกเล่นระดับริมทะเล บ้านหลังสวยที่ตั้งอิงอยู่กับภูเขาหินด้านหลังที่ตั้งอยู่ในจังหวัดภูเก็ตของเรา เป็นผลงานการออกแบบของสถาปนิกจากฮ่องกงในนาม Original Vision เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมซ้อนกันไปมา ซึ่งหากมองโดยละเอียดแล้วจะพบว่าบ้านหลังนี้เน้นการออกแบบให้สอดคล้องกับธรรมชาติรอบข้าง ทั้งตัวบ้านที่โอบล้อมด้วยหินจากผาด้านหลัง โดยที่นี่จะมีจุดเด่นอยู่ที่สระว่ายน้ำขนาด สิบห้า เมตร ที่เมื่ออยู่ในสระว่ายน้ำมองออกไปจะเห็นทะเลกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ซึ่งการออกแบบที่ทำให้สระดูไร้ที่สิ้นสุดนี้ จะให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังได้แหวกว่ายสู่ทะเลเบื้องหน้าสาม บ้านทรงกล่องบนหน้าผา หากมองจากมุมไกลๆ ด้านบนผาหินริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหลังนี้ อาจมองดูคล้ายกล่องสีขาวเรียบๆ ตั้งโดดเด่นออกมาจากภูเขาหินอันขรุขระ แต่หากมองลึกลงไปถึงตัวบ้าน จะพบว่างานออกแบบของบริษัทสถาปนิกในฝรั่งเศส เอ เอ บี อี หลังนี้ แม้จะเน้นความโมเดิร์นและมินิมอล ทั้งภายนอกและภายใน แต่ก็ยังมีการเปิดรับและการสอดประสานของทั้งภายในตัวบ้านและธรรมชาติ อันยิ่งใหญ่ภายนอกได้อย่างลงตัว ทั้งโถงห้องนั่งเล่นและห้องนอนชั้นบน ที่ทำเป็นกระจก เพื่อช่วยให้มองเห็นทิวทัศน์รอบข้างได้อย่างไม่ติดขัด สระว่ายน้ำแบบ infinity ที่ให้ความรู้สึกเชื่อมต่อกับทะเลด้านหน้า โดยในขณะเดียวกันส่วนกำแพงบ้านด้านนอกก็ก่อขึ้นจากหิน เพื่อทำให้ดูมีความกลมกลืนเชื่อมต่อกับรูปลักษณ์ของภูเขาที่ตัวบ้านตั้งอยู่ สี่ ป้อมปราการสูงเฉียดฟ้า ป้อมปราการสีขาวบนฐานหินหลังนี้ ดูจะเป็นบ้านริมน้ำที่มีดีไซน์สะดุดตาที่สุด เนื่องจากคาแรคเตอร์อันโดดเด่นของบ้านหลังนี้ เพราะหากเราอ้อมไปอีกด้านก็จะได้พบกับบ้านพักตากอากาศสไตล์โมเดิร์นอันใหญ่โต ที่มีพื้นที่สำหรับสังสรรค์ ผ่อนคลายขนาดใหญ่ เป็นสนามหญ้าเทียบพื้นที่กว้าง และที่ขาดไม่ได้ก็คือสระว่ายน้ำ ซึ่งมาในสไตล์ infinity pool เมื่อลงเล่นจะให้ความรู้สึกราวกับกำลังแหวกว่ายอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ห้า เชลเตอร์เหล็กกลางป่า บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวและห้องน้ำ หันมาสร้างบ้าน โดย The Whip Shelter บ้านสร้างสำเร็จหลังนี้ เป็นการต่อยอดของวิปที่นำประสบการณ์กว่า เจ็ดสิบห้า ปีด้านการออกแบบและโลหะที่พวกเขาเชี่ยวชาญ มาสร้างเป็นเชลเตอร์ริมน้ำหลังนี้ โดยเน้นความสอดประสานของตัวบ้านที่ทำจากเหล็กกับธรรมชาติรอบตัวบ้าน เช่น สีของบ้านที่ดูกลมกลืนไปกับบรรยากาศรอบข้าง ครัวขนาดใหญ่ หรือจะเป็นห้องนอนที่สามารถเปิดหลังคาไว้สำหรับดูดาวยามค่ำคืน หก บ้านไม้ริมอ่างเก็บน้ำ Haus am Ternberger Stausee เพียงชื่อก็บอกแล้วว่าบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ริมน้ำ ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบของบริษัทสถาปนิก Backrum Architect โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักตากอากาศริมอ่างเก็บน้ำใน Lower Austria ที่เน้นความเรียบง่ายและสงบ หากมองจากนอกบ้านเราจะเห็นดีไซน์ที่เน้นความกลมกลืนไปกับพื้นที่บริเวณรอบข้าง แต่ทว่าหากเดินเข้าไปภายในบ้านสีดำหลังนี้ ภายในจะให้บรรยากาศอีกในรูปแบบหนึ่ง เป็นความสงบ แต่เป็นความสงบในสไตล์มินิมอลแบบที่บ้านในสไตล์สแกนดิเนเวียนนิยม ทั้งการใช้ไม้เนื้อสีอ่อน โชว์ลายไม้ ทำผนังและฝ้าเพดาน เฟอร์นิเจอร์ไม้สไตล์สแกนดิเนเวียนในห้องนั่งเล่นที่นำมาตกแต่ง และทั้งหมดนี้ก็คือแบบบ้านริมน้ำสุดเจ๋งจากทั่วโลกที่ทางเรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ